สวัสดีครับผมภัทธ์พาไปดูวันนี้ผมอยู่ที่หินเขางูและตามคำเรียกร้องครับหลายๆท่านอยากให้ผมมารีวิวรถยนต์วันนี้ผมอยู่กับเจ้านี่ครับ Pajero 2020 กับชุดแต่งออโต้ freeform เริ่มกันที่ skirt หน้านะครับเป็น skirt สไตล์สปอร์ตชื่อว่า Pajero V2 นะครับด้านหน้าเป็นด้านหน้าเชิงสปอร์ตแล้วก็มีไฟตัดหมอกรวมทั้งตะแกรงที่ด้านหน้าด้วยนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาดูด้านข้างภาพรวมกันนะครับดูว่าด้านข้างภาพรวมมีอะไรกันบ้างด้านข้างทำให้รถดูสไตล์ใหญ่ขึ้นนะครับผมจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อเป็นสไตล์สปอร์ตขนาดไม่ใหญ่มากความกว้างประมาณแค่2นิ้วนะครับใส่เข้าไปทำให้รับกับ skirt หน้าแล้วก็มาดูกันที่ ครอบบันไดด้านข้างนะครอบบันไดเดิมเข้าไปนะครับ โดยที่สามารถเหยียบได้เหมือนเดิมลักษณะของครอบบันไดของ freeform นะครับครอบเข้าไปทั้งอันแล้วก็มีสแตนเลสด้านข้างนะครับทำให้ดูสปอร์ตและสวยงามที่สำคัญคือป้องกันรอยขีดข่วนได้ด้วยกาบประตูด้านข้างนะครับเป็นกาบประตูขนาดเล็กแบบสปอร์ต มีทั้งหมด4ชิ้นก็คือที่ประตู4บานนะครับเริ่มต้นที่กาบประตูด้านหน้าและก็กาบประตูด้านหลัง ส่วนคิ้วล้อของด้านหลังนะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด4ชิ้นคือด้านซ้าย2ชิ้นและด้านขวา2ชิ้นลักษณะการแบ่งของประตูจะถูกแบ่ง ที่เปิดประตูด้านหลังและก็มีชายต่อของประตูหลังอีกชิ้นหนึ่งนะครับทำให้ดู cover ทั้งอันเหมือนเวลาวาดรูปนะครับเป็นเส้นสายเดียวกันรอบคันรถได้สปอยเลอร์นะครับเสริมจากสปอยเลอร์เดิมของตัวรถทำให้มีสปอยเลอร์ดูลักษณะเป็น2ชั้นดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมีไฟด้วยนะครับ ที่สปอยเลอร์ คาดเอวของ Pajero Sport 2020 นะครับอยู่ข้างล่างของกระจกเปิดประตูท้ายทำให้รถดูโฉบเฉี่ยวที่สำคัญบังฝุ่นตีขึ้นด้านบนได้ และ จุดไฮไลท์ของชุดแต่ง ปาเจโร่ปี 2020 อยู่ที่ skirt ท้ายนะครับ skirt ท้ายตัวนี้เรียกว่าเป็นท่อแฝดนะครับมีด้านข้างหรือด้านหลังด้านซ้าย2ท่อด้านขวา2ท่อส่วนตรงกลางนะครับยาวเป็นตัดด้วยตะแกรงและที่สำคัญมี ชิ้นงานที่ตัดด้วยสีแดงทั้งชิ้นนะครับทำให้ดูสปอร์ตมากๆสวยงามครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณผู้ชงทองมีกรรมการผู้จัดการบริษัทออโต้ freeform และที่สำคัญดีไซเนอร์ผู้ออกแบบชุดแต่งชุดนี้ครับเราไปร่วมพูดคุยกันครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมคุณผู้ชงครับรู้สึกยังไงกับการออกแบบชุดแต่งชุดนี้โดยภาพรวมของชุดแต่งครับ
ชุดแต่งชุดนี้ดีไซน์ไว้สำหรับ เป็นแนวแบบโฉบเฉี่ยวนะฮะเพราะดูจากเส้นสายของรถนะฮะมันดูแล้วโฉบเฉี่ยว
ครับ
ก็เลยต้องทำเส้นเพื่อรองรับ
ครับ
เข้ากับรถนะฮะแล้วก็มีตัวกิมมิคคือพวก ตะแกรงพวกไฟนะฮะไฟเรามีสองสี สีขาวกับ สีแดงให้เลือกนะฮะ <coughs> แล้วก็เรามีตัวอักษร สร้าง เขาเรียกว่าสร้างแบรนด์เป็นแบรนด์ด้านบนที่เขาติดตั้งกันอยู่นะฮะแต่ว่าถ้าคนไม่ชอบด้านบนอาจจะเอาอยู่ด้านล่างนะฮะ นี่คือเป็นแนวคอนเซปต์ของดีไซน์ตัวปาเจโร่ เราจะลด กิมมิคเพราะว่าลูกค้าอยากได้แบบดูบึกบึนนิดนึง เพราะตัวที่แล้วเราดูเป็นแนวสปอร์ตไอ้นี่ตัวดกบึกบึนนะฮะแล้วก็มีแคร้งดูแคร้งแล้วก็ตัดด้วยดำเงา เพราะดำเงาเนี่ยเป็นปัจจุบัน งานดีไซน์จะเป็นดำเงาเยอะนะฮะดำด้าน จะไม่ค่อยมีแล้ว
สปอยเลอร์ชิ้นนี้ดูมีเสน่ห์มากครับคุณผู้ชม เป็นสปอยเลอร์ที่ออกแบบโดยหลักการแบบไหนครับ
ถ้าภาพรวมของรถเนี่ยหลังคามัน ลู่ลมอ่ะฮะลู่ลมแล้วก็ดูแล้วตูดมันจะห้อย ก็เลยมาเติมให้เต็มในส่วนของสปอยเลอร์ก็ รับลมแรงลมเพื่อดันพวกฝุ่นพวกอะไรพวกนี้ฮะเพื่อจะมาใช้คู่กับไอตัวคาดเอว
คาดเอวครับ
คาดเอวเนี่ยลม aerodynamic ลมมันตีขึ้น ด้านบนตีลงทำให้ฝุ่นเนี่ยในการเกาะ
ครับ
ด้านหลังเนี่ยมันน้อยลง
ครับ ชิ้นนี้อีกหนึ่งชิ้นที่สำคัญมากที่รถทุกคันจำเป็นต้องมีเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้กันรอยครับเพราะต้องการใช้คือฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันใช้ได้จริง เพราะว่าถ้าเราไม่มีกันรอยตัวนี้สีมันจะถลอกเรา ลากของเอาของเข้าเอาอะไรเข้าเนี่ย มันจะ เป็นรอยได้ง่ายนะฮะในสีปัจจุบัน นี่คือมันจะช่วยกันรอยนะฮะ
นี่คือกันรอยท้ายครับผม
เรางุ้มเข้ามาข้างล่างด้วยนะฮะเพื่อจะเก็บรายละเอียด เพราะว่าถ้ามีเดี๋ยวข้างบนเนี่ยด้านล่างตรงนี้เราขึ้นเนี่ยมันจะชนสีของตัวกันชนหลัง
และนี่คือภาพรวมของชุดแต่ง Pajero Sport ปี 2020 ภายใต้แบรนด์ Freeform ครับ